โอเคครับทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนครับเราอยู่ในเกมแบบอะไรนะมันชื่ออะไร Play Covers Craft ตอนนี้ทุกคนก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่แบบว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายนอกจาก Hypixel ทุกคนครับว่าเป็นการเล่น parkour ทุกคนอ่ะดูแลทุกคน ผมโหขนาดดูผมนะดูผมนะโอ้โห ตัวทีจะอัพปั๊บปั๊บปั๊บโอ้โหทำไมคนมันคนไปเก่งโอ้โหเอาใหม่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 ใจเย็นคนใจเย็นเบามือเบามือ ใจเย็นต้องมีจังติดให้ดีนะ นี่เป็นด่าน easy สุดแล้วถ้ามันมีไม่ได้ยากไม่ได้ยากยากกว่านี้แล้วยากกว่านี้ก็ครูก็ต้องเป็นควายแล้วตอนนี้ เดี๋ยวจะมันเป็นสิ่งที่ง่ายครับผมมั่นใจงั้นคุณต้องเรียนรู้และปฏิบัติตามคำสั่งผม นะ ติดคำจากใครเนี่ยเมื่อกี้ไปเล่นกับเขามานะโอ้ว้าวกูตายเลยอ่ะอย่า เมื่อกี้เป็นการเล่นเอการ entertain ทุกคนถือว่าเป็นการที่แบบ ให้เรามีความสุขเข้าใจไหม เด็ดบอยครับเย้ชนะแล้วบอกคุณแล้วผมบอกคุณแล้วครับอันนี้มันอะไรเป็นเมนูแล้วก็ไปต่อไงวะ เลือกทูเราไปเลือกสองกันทุกคน นี่คนหกได้กันงี้บอกกูแล้ว เฮ้ย นี่คนอย่างงี้เลยนี่คุณเล่นไหวอ่ะเปล่าเล่นไหวอ่ะเปล่าเฮ้ยนี่ไงเห็นไหม ไงมันเล่นไปยิงเป็นต้นเล่นยิงเป็นต้นนะ เดี๋ยวนี่ไงเป็นต้นนี่แหละ แล้วก็โดดจับ อับอับ อับ อับอับ อับ โอ้โหตั้งจิตสมาธิตั้งดี แหมเอาอย่างนี้เหรอครับ เราจะไม่หัวร้อนแค่อีแค่เกมบอกสี่เหลี่ยมนะ ปกติหัวร้อนก็ใส่เขาไปเขาเป็นคนที่ มีความเก่งกาจอยู่แล้วเขาหัวร้อนไปก็เป็นสิ่งที่ดีของเขาครับ นี่รอบไป18 นาทีแล้ว18 วินาทีสิผมยังไปไม่ถึงฝั่งฝัน นะ ต้องใจเย็นๆไม่ต้องมาหัวร้อนต้องมาหัวร้อน ใจเย็นด่านสองเป็นสิ่งที่ง่าย คนใครก็เล่นได้เด็กทั่วไปยังเล่นได้เลยไหมผมยังเล่นได้เลย แต่ผมมัธยมแล้วเนี่ยมันยังผมจะเล่นได้เลยใช่ไหมผมบอกกูแล้ว ดูก่อน เอาใหม่เอาใหม่โอเคมาแล้ว เอาดูนะคราวนี้แล้วก็โดด โอ้ยน้องกูไม่ไหวแล้วกูหลุดแล้วผมหลุดแล้ว นี่ไง ก็ผ่านได้ ก็ผ่านได้อันด่าน3มาทุกคนวันนี้ขอแค่ด่าน3พอทุกคน ดูผมแล้วนำไปใช้ นี่เห็นไหม นี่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 ดูผมดูผมนี่ สเต็ป มุดคุณเทพเจ้านะ โดดดึงดึงดึง ไม่หัวร้อนไม่หัวร้อนผมมันจะให้ไปยันอยู่แล้วผมตั้งใจให้มันเป็นนะ ไม่ต้องด่าผมว่าผมกากผมตั้งใจให้มันเป็นอย่างนั้นนะมันแบบมันกะเราตรงๆทุกคน อ่ะจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว นี่ไงโอเคครับสำหรับคลิปในการเล่นเกมที่มีชื่อว่า Parkour โอ้ขอทิ้งไว้เท่านี้ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบก็คอมเมนต์ด้านล่างครับทุกคนแต่คลิปนี้สวัสดีจ้า บ๊ายบายหน้าตาสลอดได้เลยครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ